กลับมาแล้วค่ะกับรายการเปิดดวงเฮงๆหนูชอบอาจารย์มากเลยเมื่อกี้อาจารย์มีท่าเตรียมด้วย
เปิดดวงเฮงๆต้องเฮงๆกันอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมครับถึงจะถูกต้องนะฮะทำไมล่ะ นะไม่ไม่มา
มีท่าเตรียมอ่ะ
สามสี่เงี้ยเหรอ
เอ อสี่ อยากเป็นมานานแล้วใช่ไหมอาจารย์
แหมความฝันเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะกลับเข้าสู่รายการ
อยากจะตีลังกาห้าตลบนะฮะ
เปิดดวงเฮงๆของเรารูปแบบสบายสบายเป็นกันเองนะคะ
ใช
เหมือนกับว่าพวกเราเนี่ยไปนั่งอยู่ในใจของคุณผู้ชมทุกท่านเลย
่นะฮะ ถูกต้องนะครับแล้วก็ข้อสำคัญก็คือวันนี้จะเอาห่วงตอนเบรกนี้นะฮะเราจะเอาห่วงจุ้ยดีๆนะครับมาฝากคุณผู้ชมนะครับเป็นฮวงจุ้ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของห้องนอนนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งห้องนอนนั้นนะครับก็นะฮะมีตัวอย่างเยอะแยะไปหมดนะฮะอืม
นะคะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ มีตัวอย่างเลยเอาแบบอันนี้ก่อน อันนี้คือห้องนอนที่ของห้องเอ็มเองอาจารย์
อ๋อเหรอ โอ้ยหวานแหววกับเธอเวิลด์นะฮะคุณผู้ชมดูนะฮะห้องนอนห้องนี้ครับคุณผู้ชมครับถ้าจัดแบบนี้นะฮะสีต้องดูสีด้วยฮะคุณผู้ชมครับสีที่เหมาะกับการใช้เป็นห้องนอนนะครับนี่นะฮะคุณผู้ชมครับเป็นสีเนี่ยเขาใช้สีชมพูนะฮะคนที่เกิดวันศุกร์ใช้สีนี้ดีครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นต้องดูวันด้วยนะฮะ
<laughs> ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วห้องนอนก็จัดแล้วค่อนข้างโปร่งดีนะครับอันนี้ซ้ายขวาเห็นไหมฮะมีแสดงว่าสมรสแล้วนะมีซ้ายมีขวานี่สมรสแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับจะให้ดีจริงผู้ชายต้องนอนทางด้านซ้ายนะคุณผู้ชมครับอ่า
ทางด้านซ้ายคือทางที่
ทางทางซ้ายที่เนี่ย
ใกล้ใกล้ผ้าม่านหรือว่าทางใกล้ประตู
อ่าไม่ไม่ใกล้ใกล้โต๊ะฮะใกล้แจกันนะฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
ทางใกล้ใกล้แจกันนะฮะนะฮะ
ผู้ชายต้องนอนทางด้านนั้นส่วน
ส่วนผู้หญิงนอนเนี่ยฮะนอนขวาฮะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาถือว่าผู้ชายเป็นมังกรเพราะฉะนั้นมังกรมังกรเขียวอยู่ซ้ายเสือขาวอยู่ขวาคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นต้องจัดแบบนี้นะฮะห้องนอนเนี่ยนะครับสังเกตว่าห้องนี้เนี่ยนะครับถ้าหันออกมาในแนวทางตะวันตกตะวันออกเนี่ยนะครับจะไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยแดดจะแยงตาจนเกินไปห้องนอนที่ดีควรจะหันในแนวเหนือใต้ครับถึงจะดีที่สุดนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
ก็เป็นผลที่ดีสังเกตว่าจะมีดอกไม้แจกันอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับในห้องนอนห้อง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 นอนนี้ด้วยข้อเท็จจริงก็คือในทางฮวงจุ้ยถือว่าถ้าเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นดอกไม้ที่เป็นดอกไม้สดนะฮะจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหนึ่งเกสร
ค่ะ อ้าวทำไมอาจารย์หนูนึกว่ามัน อ๋อ
เกสรสองลักษณะของต้นไม้หรือดอกไม้มันจะไปแย่งออกซิเจนนะฮะนะจากคนที่นอนนะครับอันนี้มีหลักวิทยาศาสตร์
ค่ะ
support ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเขาถือว่าถ้าเป็นไปได้ให้เป็นดอกไม้ประดิษฐ์นะฮะ
อ๋อ ค่ะ
นะฮะดอกไม้ประดิษฐ์ดีกว่าถ้าจะต้องเอาดอกไม้มาติดตั้งนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ข้อสำคัญคือถ้ามีดอกไม้
อืม
ดอกไม้หรือต้นไม้มาปลูกตรงห้องนอนจริงให้ไปปลูกหลบไปจากห้องนอนคือตรงระเบียงห้องนอนครับคือต้องเลิกม่านนั้นออกไปฮะถึงจะดีที่สุดนะฮะอ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับของห้องนอนนี้นะครับ
ค่ะ โอ้โห แสดงว่าหลาย ๆ คนคิดผิด คิดว่ามีดอกไม้
ทำไมฮะ
ดอกไม้สดในห้องเนี่ยมันทำให้สดชื่นแต่จริงๆมันแย่งอากาศเราหายใจ
สดชื่น ไม่ใช่สองก็คือเกสรด้วยจะทำให้คนที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้นะครับสร้างปัญหาได้เพราะฉะนั้นในทางฮวงจุ้ยจึงถือว่าไม่ควรจะใช้ถ้าใช้ก็ต้องเป็นดอกไม้ประดิษฐ์นะฮะซึ่งไม่มีผลอะไรนะฮะอ่ามาดูต่อครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ่า ค่ะอ่ะต่อไปภาพนี้เอาแบบว่าสมถะนิดนึง
อันนี้เป็น อ่าเป็นห้องนอนที่เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ อาจจะพบเห็นได้ตามชนบทหรือว่าตามห้างขายยาทั่วไปไม่ใช่
เดี๋ยว ห้างขายยา
ไม่ใช่ นะฮะนี่ฮะเป็นลักษณะห้องนอนแนวชนบทนะฮะคุณผู้ชมครับนะฮะหรือว่าห้องนอนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรอ่ะ คือคุณผู้ชมสังเกตนะครับว่าอันนี้ถ้าสมมุติว่าเราซูมให้เห็นอันนี้เผอิญว่าลูกเขาไม่ถึง
ค่ะ
จะสังเกตว่าห้องนอนนี้จะมีจุดอ่อนอยู่ตรงที่ว่านอนชิดไปทางมุมซึ่งสังเกตว่ามันจะมีคานอยู่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะมีคานอยู่
อ๋อ ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะคานแบบนี้ไม่เหมาะเลยครับสำหรับการที่เราจะมานอนนะฮะเพราะว่ายิ่งนอนใต้คานเท่าไหร่หนึ่งนอนไม่หลับสองปวดหัวครับแล้วก็ตรงไหนอยู่ใต้คานปวดปวดเจ็บป่วยตรงนั้นครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับห้องนอนนี้เป็นห้องนอนที่เห็นนะฮะหน้าต่างเจอสองบานเข้าออกพอดีเลยเพราะฉะนั้นอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับในเชิง
อา ค่ะ
ต้องดูว่าพระอาทิตย์อยู่ทางไหนนะครับไม่รู้หันหน้าหันหน้าไปทางไหนแหละนะฮะคุณผู้ชมครับห้อง
โอ้ หน้าต่างนี่คือล้อมรอบเลยนะอาจารย์
ใช่ใช่นะแล้วห้องนอนห้องนี้ดูโล่งกว้างเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะโอปปาติกะจะสิงสู่จะมีค่อนข้างจะสูงมากเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือตอนกลางคืนห้ามมีจุดมืดเลยฮะ
โอ้โฮ ค่ะ
หรือมิฉะนั้นก็ทำให้ห้องมันเล็กลงสักหน่อยนะฮะถ้าสมมตินอนคนเดียว
ค่ะ
แต่ถ้านอนหลายๆคนนะฮะแต่อันนี้ต้องนอนเป็นเป็นกลุ่มเลยฮะถึงจะดีถึงจะไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นต้องดูด้วยครับห้องนอนบางทีใหญ่เกินตัวเราก็ไม่
ก็ไม่ดี
ก็มีปัญหานะฮะ
เล็กเกินไปก็ไม่ดีอีก
เล็กเกินไปก็ไม่ดีอึดอัดครับแคบใหญ่เกินตัวไปก็เป็นที่อยู่ของโอปปาติกะนะครับแล้วก็ตรงนี้ไม่รู้ประตูอยู่ไหนนะฮะแต่ว่าถ้าจะให้นอนที่ดีต้องนอนเฉียงประตูนะฮะคุณผู้ชมครับก็คือประตูอยู่สมมติประตูอยู่ทางด้านซ้ายเราต้องนอนขวา
อืม ค่ะ
แล้วขวาอยู่แบบว่าชิดเลยฮะชิดไปทางหลังเลยฮะเขาเรียกนอนเฉียงประตูฮะซึ่งอันนี้ไม่เพียงแต่เฉพาะเป็นห้องนอนเท่านั้นนะครับ
อืม ค่ะ
ห้องทำงานโต๊ะทำงานก็เช่นเดียวกันครับนะฮะก็จะส่งผล
หลักการเดียวกันกัน
หลักการคล้ายๆกันเอามาดูห้องนี้ครับห้องนี้แบบ
ค่ะอ่าห้องต่อไปค่ะอาจารย์
เห็นแล้วแบบว่า <laughs> น่ารักจุ๋มจิ๋มห้องใครเนี่ย
อะไรอาจารย์ <chuckles>
ห้องใครเนี่ย
อัน อันนี้เชื่อว่าหลาย ๆ บ้านก็น่าจะมีแบบนี้เหมือนกันนะอาจารย์
ไม่ได้เขาเรียกห้องห้องอะไรก็ไม่รู้นะห้องนอนใช่ไหมห้องอะไร
ค่ะ จะมีสองเตียงด้วยนะอาจารย์ ถ้าทางจะนอนกันแบบว่าเป็นหมู่คณะกัน
เออน่ารักเชียวพ่อแม่ลูกใช่ไหมฮะเนี่ยนะฮะ
อืม
เนี่ยตรงนี้ไม่ดีตรงไหนรู้ไหมฮะน้องเอมเอ่อคือเปิดประตูไปแล้วจะเห็นเลยฮะเห็นเตียงเลยอันนี้ไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับนะฮะทางที่ดีห้องแบบนี้ควรจะมีม่านกั้นอีกสักหนึ่งชั้นหรือว่ามีฉากกั้นสักนิดหนึ่งจะดีกว่านะครับเพราะว่าในทางฮวงจุ้ยถือว่าถ้านอนในแบบนี้นะครับจะทำให้เงินการเงินไม่ค่อยจะดีครับ
ยังไงคะอาจารย์ อ้าว อา
นะฮะแล้วข้อสำคัญก็คือจะทำให้นอนไม่ค่อยสนิทด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะสีฟ้านั้นใช้ได้นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคนเกิดวันเสาร์จะดีมากนะครับแล้วก็สังเกตว่าห้องนอนห้องนี้จะค่อนข้างโล่งๆโล่งๆนะครับก็ไม่เป็นไม่มีอะไรมากแล้วก็ค่อนข้างจะอับไปสักนิดหนึ่งเพราะว่าไม่มีทางระบายอากาศเลยนะครับในทางฮวงจุ้ยถือว่าการระบายอากาศนั้นนะฮะมีความสำคัญมากเพราะว่าอากาศหรือลมนั้นก็คือห่วงห่วงก็คือเรื่องของโชคลาภนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมครับห้องนี้อาจจะอับไปสักนิดหนึ่งนะฮะก็จะอาจจะต้องปรับเปลี่ยนสักหน่อยนะครับนะฮะคนที่นอนห้องนี้นี่นะครับสังเกตดูนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ห้องนี้ไม่น่าจะนอนอาจจะเป็นแบบว่าข้างบนอาจจะเป็นพ่อแม่ข้างล่างอาจจะเป็นลูกหรืออะไรก็ว่ากันไปนะฮะก็นอนก็ดีดีเหมือนกันนะฮะแต่ระวังนิดนึงนะฮะ
อืม
คนที่อยู่บนเตียงอาจจะกลิ้งกลับมาทับนะ
<laughs>
อันนี้พูดเล่นพูดเล่น
ค่ะอาจารย์คะแล้วสำหรับคนที่อยู่คอนโดล่ะคะอาจารย์ที่เวลาเปิดประตูห้องไปแล้วเห็นเตียงนอนเลยเนี่ยมันจะแก้ยังไงอะ
นะพูดเล่น ครับ โอ้ยไม่ไม่ไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกครับไม่มีทาง
หนูมีนะหนูอะเออเปิดประตูแล้วเห็นคอนโดเลยอะ
เหรอ ไม่มันมันมันสามารถเอียงได้เอียงเอียงมุมได้
ค่ะ
ไม่งั้นก็ใช้ฉากไง
เอาใช้ฉากกั้นเอา
ใช้ฉากกั้นเอาหรือมีอะไรสักอย่างกั้นก็ได้นะครับนะฮะ
อ๋อก็คือว่าอยากให้เห็นเตียงแบบว่าโจ่งแจ้งอะไรอย่างงี้
เอออย่าให้เห็นอย่าให้เห็นคือไม่ใช่เปิดประตูพัวเจอเตียงทันทีอุ๊ยจ๊ะเอ๋อะไรประมาณนี้นะฮะไม่เอาไม่เอา
ค่ะ ไม่ได้ อ่ะอาจารย์อันนี้คือห้องของหนูเลย
อ๋อเหรอโอ้โหสวยมากเลยนะฮะแล้วคนที่อยู่นี้ของเราเปล่าเนี่ยฮะ
อย่างนี้เลยห้องของหนูเนี่ย ค่ะ อันนี้ไม่ใช่คนของเราค่ะเป็นพ็อปประกอบของเรา
อ๋อเหรอคนของเขาใช่ไหมคนของเขาใช่ไหม
เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่แบบว่าเป็นคนที่ทำงานอ่ะจะห้องจะสกปรกแบบนี้อันนี้คือเตียงนอนเขานะอาจารย์
เออ อุ้ยตายแล้วเนี่ยประทานโทษนะฮะอันนี้เป็นเป็นห้องหรือว่าเป็นอะไรฮะเนี่ยเป็น
เตียงนอน
เป็น ลงลงลิเกหรือลงงิ้วก็ไม่รู้นะฮะอันนี้เป็นห้องเขาน่าจะรกมากนะครับคุณผู้ชมครับแต่คุณผู้ชมครับอย่าไปตื่นเต้นตกใจเพราะว่าผมเองก็ห้องรกเช่นเดียวกัน
เออ ค่ะ <laughs>
นะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดคือมันไม่ได้อยู่ตรงที่ว่าอ้าวแล้วเราจะทำไงดีเพราะปกติแล้วฮวงจุ้ยเขาไม่ชอบรกๆแบบนี้เขาไม่ชอบ
ค่ะ
นะวิธีการง่ายๆก็คือว่าให้เราหันหัวเตียงไปในมุมที่เหมาะสมกับเราครับ นะฮะจะช่วยได้ผมเองก็เช่นเดียวกันผมขี้เกียจจัดนะฮะเขาใช้วิธีการหันหัวเตียงเอาหันหัวหัวนอนเอานะฮะไปอยู่ในจุดที่เหมาะสมนะครับนะฮะนิดนึงนะครับเราไม่ทราบว่าหัวเตียงเขาหันไปทางไหนแต่ไม่ควรจะหันไปทาง ที่สังเกตว่าข้างหลังที่คนอุ้มเด็กอยู่น่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือเป็นอะไรต่างๆสักอย่างตรงนั้นไม่ควรนะคุณผู้ชมครับนะฮะควรจะหันไปอีกด้านหนึ่งแล้วข้อสำคัญคือไอ้ราวตากผ้านั้นต้องเอาออกครับ
ค่ะค่ะ อ๋อ ทำไมคะอาจารย์
เราก็ถือว่าการนอนแล้วเอาเท้าชี้ไปทางหมู่เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าเดี๋ยวจะทำให้เงินไม่ไม่ดี
อืม
การเงินไม่ดีครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นอย่าเอาเท้าชี้ไปตรงโต๊ะตรงเสื้อผ้าตรงตู้เสื้อผ้าอะไรตรงที่แขวนผ้าอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าเอาหัวไปอยู่ตรงนั้นเพราะว่าตรงนั้นนอนไม่หลับแน่นอนฮะถ้าสมมติว่าหันหัวไปทางคอมพิวเตอร์ที่อยู่ตรงนั้นนะครับนอนไม่หลับแน่นอนนะครับแล้วก็พยายามดูท่าทางแล้วเนี่ยห้องนี้น่าจะมีเหลี่ยมมุมค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะว่าลักษณะของลิ้นชักก็ดีหรือว่าอะไรต่างๆก็ดีเนี่ยนะครับก็ควรที่จะหลบๆซะหน่อยนะครับนะฮะคุณผู้ชมครับอ่ะก็เดี๋ยวดู
อือหือ นี่เอ็มฟังไปแล้วเอ็มก็ไปคิดตามอาจารย์ไปด้วยใช่เพราะว่าหลายๆสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยคือห้องเอ็มเป็นอยู่
เคลิ้มไหมเคลิ้มไหม เอาเลย
ถูกต้องคงต้องมีการปรับกันเยอะเหมือนกัน
<laughs> นี่ตกลงไป ก็เมื่อกี้ห้องเธอไม่ใช่เหรอเอม
ค่ะอันนั้นก็ <laughs> อ่ะอันนี้อาจารย์เอ็มสงสัยว่าเพราะว่ามันมีอุปกรณ์อุปกรณ์เนี่ยบนศีรษะเยอะมันจะเป็นมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เออถูกไหม <laughs> อ้าวมาดูมาดู ใช่ใช่เป็นอะไรไหมอ้าวเดี๋ยวดูก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือลักษณะของอุปกรณ์นะครับซึ่งเอามาเป็นคือก็มี built-in นะฮะแล้วก็มีเป็นชั้นนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อยู่ตรงนี้นะครับนะคุณผู้ชมครับนี่นะฮะถามว่าเป็นอะไรมากไหมนะฮะข้างบนควรจะเป็นสิ่งที่ไม่เป็นสิ่งที่ไม่หนักนะฮะสิ่งที่ไม่หนักจะดีกว่านะครับนะฮะไอ้ตรง built-in ข้างบนนะฮะคุณผู้ชมสังเกตว่ามีลูกบอลอยู่อันนี้ก็ไม่ไหวเยอะเกินไปไอ้สี่เหลี่ยมนั้นเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่รถเนี่ยไปขี่บนหัวนี่ก็คงจะเกินไปสักนิดหนึ่งนะฮะก็เอาสิ่งเบาๆครับอย่างเช่นตุ๊กตานะฮะน่ารักน่ารักนะฮะหมอนหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเอาเอาไปวางไว้จะดีกว่านะครับนะฮะก็
ค่ะ อืม
ก็ไม่ควรนะคุณผู้ชมครับถ้าสมมติเอาชั้นไป built-in เอ่อ built-in ตรงนั้นแล้วก็เอาของไปไปตั้งโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นของหนักนะฮะไม่ควรนะ
อ๋อในเรื่องของอันตรายด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยควรจะนอนกระเถิบขึ้นมาสักนิดหนึ่งหรือไม่งั้นก็ตัด
ค่ะ
built-in นี้ไปทิ้งไปเลยฮะจะดีกว่านะครับก็ไม่เหมาะ
ไอ้หมายถึงว่า built-in ที่พาดหัวเราอยู่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่อีกอันหนึ่งนะฮะที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะน้องเอ็มสังเกตดูนะมีถังขยะอยู่บริเวณระดับเดียวกับหัวของเราพอดีนะฮะ
อ๋อค่ะ
ขยะไม่ควรเอาไว้บนหัวฮะ
เออค่ะ
<laughs> ขยะห้ามไว้บนหัวฮะไว้ปลายเท้าหรือไว้ตรงอื่นครับหรือว่าตรงประตูประเตออะไรก็สุดแท้แต่ถ้าผมไม่จัดฮวงจุ้ยผมจะต้องวัดองศาอีกทีหนึ่งว่าตรงไหนควรจะไว้ขยะครับไม่ได้ไว้มั่วขนาดนี้
เออเอ็มก็เพิ่งเคยเห็นมีคนเขาจัดแบบนี้เหมือนกันนะอาจารย์เอาถังขยะไปไว้ตรงนั้น
เออเอาขยะไว้หัวเออประหลาดนะฮะหรือ
หรือว่าเป็นตะกร้าใส่เสื้อพงเสื้อผ้าก็ไม่ควรเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
เออก็ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเออนะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็น
นะคะ อ่ะต่อไปอันนี้หวานแหววสำหรับน้องๆหนูๆหลายคน
เออนี้น่าน่าจะเป็น นี่อันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อห้องนอนของใครอ่ะ
ค่ะ สุภาพสตรี
อ๋อสุภาพสตรีน่ารักถ้าคนเกิดวันศุกร์นะอันนี้ดีมากนะฮะเอ่อตัวนี้นี่นะครับสังเกตว่าเขา
ค่ะ
เอ่อมีมี built-in ข้างบนเช่นเดียวกันนะสังเกตว่าของบนชั้นตรงบริเวณหัวนอนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ให้มีเยอะจนเกินไปนะฮะอันนี้ก็ถือว่ากำลังดีไม่เยอะจนเกินไปก็ถือว่าใช้ได้นะครับอ่าถือว่าใช้ได้เขาวงอะไรนะ
ไหนคะอาจารย์
อ๋อไม่ใช่วงใช่ไหมเป็นห่วงฮูลาฮูปใช่ไหม
เป็นห่วงใช่
เออเราก็งงว่าเขาวงเวิงอะไรไว้
<laughs>
เออแต่ห้องนี้จะดูดูแรงไปนิดหนึ่งเพราะว่าลักษณะของสีนะฮะที่ใช้เนี่ยเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคุณผู้ชมครับ
อ่า
พอเป็นสีเอ้ยไม่ใช่สีน้ำเงินเข้มเป็นสีแดงเข้ม
ค่ะ
สีแดงเข้มจะร้อนนะฮะไม่เหมาะนะครับสำหรับคนที่เอ่อเรียกว่าจะใช้ในการพักผ่อนเพราะว่าลักษณะของสีสีร้อนๆเนี่ยไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็มีข้อยกเว้นสำหรับประเทศบางประเทศที่ หนาวเย็นนะฮะสีร้อนๆนี่ก็จะเป็นประโยชน์นะครับถ้าสมมุติจะใช้สีร้อนๆนี้รับรองนะฮะนอนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องกิจกรรมนะครับ
ค่ะ
กิจกรรมสมมุติว่าเขานอนคนเดียวก็ไม่เป็นไรแต่ตอนถ้านอนสองคนแล้วมีกิจกรรมตอนกลางคืนเช่นอาจจะมาเล่นหมากเก็บกันอาจจะเล่นเกมเล่นเกมเศรษฐีกันอะไรประมาณนี้นะฮะหรือเล่นทายนิ้วกันอะไรประมาณนี้นะฮะอาจจะมีปัญหาได้
อ๋อค่ะ อ่า ค่ะ อาจารย์สาบานไหมคะว่าอาจารย์คิดอย่างนั้นจริง
นะถ้าสีแบบนี้นะฮะ ผมผมพยายามจะให้มันเป็นแบบนี้
อ๋อ
<laughs> นะจะมีปัญหาได้อ่ะมาดูนี่มาดูนี่
ค่ะ อันนี้อีกอีกภาพหนึ่งแล้วกันอาจารย์ส่งท้ายสำหรับอันนี้เชื่อว่าหลายๆท่านนี่คนเฒ่าคนแก่ชอบนะนอนกับพื้น
ส่งท้ายเลยใช่ไหมอืม อ่าใช่ใช่แม้แต่อยากจะได้ภาพนี้ส่งท้ายสักหน่อยอ่ะไม่เป็นไร
กับเสื่ออะไรอย่างนี้ อ่าได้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 อาจารย์
อันนี้น่ารักครับแต่นิดนิดหนึ่งนะฮะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตรงที่ว่าเปิดประตูพัวมาเจอเลยฮะคุณผู้ชมฮะสังเกตดูสิ
เออ
เปิดประตูพัวเจอนะเหยียบกันพอดีเลยฮะคุณผู้ชมครับในทางฮวงจุ้ยถือถือสามาห้ามนอนแบบนี้เด็ดขาด
ค่ะ
นะฮะนอนแบบนี้ไม่ดีเลยครับคุณผู้ชมครับ
อันนี้เหมือนเขานอนเล่นป่ะอาจารย์
เออถ้านอนเล่นไม่เป็นไรเพราะว่าถือว่าอ่าประเดี๋ยวประดาวได้แต่อย่าไปนอนประจำมันนอนประจำไม่ได้แล้วข้อสำคัญคือประตูตรงนั้นเนี่ยก็ถือเป็นทางผีผ่านเลยนะฮะประตูเป็นทางผีผ่านเพราะฉะนั้นก็จะตอนกลางคืนเนี่ยนะครับถ้ามานอนแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเรียบร้อยฮะเจอเจอง่ายฮะ
อ๋อนอนเล่นประเดี๋ยวประดาวได้ ค่ะ เจอแน่นอน
เจอง่ายฮะมาชวนเล่นหมากเก็บบ้างอะไรบ้างเกมเศรษฐีบ้างอะไรต่างๆบ้างนะฮะ
อืม ค่ะ
เออเจอง่ายอ้าวปิดท้ายอันนี้ละกันปิดท้าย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 
อ่าอาจารย์ปิดท้ายปิดท้าย อันนี้ปิดท้ายจริงๆแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ หวานแหววมาก
ปิดท้ายหวานแหววมากแต่ไม่ควรครับคุณผู้ชมครับ
อ้าวทำไมอาจารย์
ไม่ควรตรงสีครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าสีถ้าเราใช้สีเขียวเป็นสีห้องไม่ควรใช้สีสีชมพูครับเป็นสีของเตียงเพราะว่าเป็นสีที่เขาเรียกว่าข่มกันเป็นสีกาลกินีกันครับเพราะฉะนั้น
สีชมพู อ่า
ถ้าใช้สีเขียวเนี่ยควรจะใช้สีออกแนวขาวๆหรือว่าออกแนวโทนออกแนวเหลืองๆขาวๆก็ได้นะครับจะดีกว่าสีชมพูครับเพราะสีชมพูกับสีเขียวเป็นสีที่ไม่ถูกกันอย่างสิ้นเชิงห้ามใช้ครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่นี่นะครับนะฮะห้องนี้นะครับคนนอนเนี่ยนะครับมักจะทำอะไรที่แบบไม่เหมือนชาวบ้านครับ
ค่ะ อ่า
นะฮะ แบบเขาเรียกว่า ทำอะไรไม่ไม่ตรงกับที่สังคมเขา
อ๋อ
สังคมรังเกียจอะไรประมาณนี้นะฮะ
เพราะว่าขนาดตัวของเขาเองเขายังขัดแย้งกันเองเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่นะฮะ
ค่ะอาจารย์หนูถามอีกนิดนึงสำหรับคนที่แบบว่าบ้าเครื่องอุปกรณ์เครื่องคงเครื่องใช้มีหมอนสามสี่ใบอยู่บนเตียง
จ้า เออไม่เป็นไร
มีนู่นมีนี่เยอะแยะได้ไหมอาจารย์
ไม่เป็นไรคือผมเองก็บางทีก็ต้องเอาหมอนพวกนี้มาแก้ดวงนะครับอย่างเช่นหมอนเป็นตุ๊กตาต่างๆนะมีอยู่น้องอยู่คนหนึ่งผมบอกให้เอามิกกี้เมาส์มาวางไว้เพราะต้องใช้หนูแก้
ค่ะ อ่า ค่ะค่ะ อ่า
นี่เอาหนูเอาหนูหนูอะไรล่ะที่มันจะเหมาะก็มีมิกกี้เมาส์แหละเหมาะที่สุดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ผลปรากฏว่าคือเขาอยากจะเปลี่ยนแฟนฮะ นะฮะ
แล้วไงคะอาจารย์
ผลปรากฏว่าแฟนไปเจอปั๊บเอาเอาหนูทิ้งไปเลย ผลปรากฏตอนหลังตามดวงชะตาผลปรากฏว่าเขาเจอแฟนใหม่ตามที่เราพยากรณ์จริงๆแต่มันช้าไป
อ่า ค่ะ
แล้วคนนี้ก็เลิกไอ้คนที่เอาหนูทิ้งก็เลิกไปแล้วฮะ
อ๋อเออบางสิ่งบางอย่างตุ๊กตาก็สามารถช่วยปรับได้
นะฮะคุณผู้ชมครับ ก็เอามาแก้แก้ไขฮวงจุ้ยได้
นะคะมีแบบว่าเลขคู่เลขคี่อะไรไหมอาจารย์หรือว่าไม่เกี่ยว
อ๋อก็ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวก็คือแล้วแต่ไงคือเราบอกไม่ได้ไงเพราะว่าต้องดูดวงหรือดูแต่ละคนไปนะอ่ะ
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะนะคะ แต่ว่าช่วงเวลานี้อาจารย์ได้เวลาต้องให้อาจารย์รับประทานน้ำชงน้ำชาก่อนนะคะพักเบรกกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแซ่บเวอร์กันต่อค่ะ
เบรกนี้ อ่าสดชื่น อือหือ ชื่นใจ